เอ้ยปวดปวดให้เจ้าก็มาคือกันปะนะ
หาสตอจอนเอาเก็บไปใส่ในตู้แต่บ่ต้องไปขาย
โอ้โห
มันงาม
โอ้ยสมัยตะกี้ไปเนาะเฮ้ยอัน
งาม
บ่นี่
หลายนั่นแหละ
เออ
ที่ปีนี้เฮ็ดไข่ห้องกระสิออกเนาะตัด
อืม
เฮ็ดไข่บ่ทันออกทุกเทียเนาะออกก็จังซั่นล่ะ
ออกบ่หลาย
เออนี่ห้องกระสิไข่แน่เนาะตีเนาะ
ดีแหละเฮ็ดแนวนี้
เขา อืมเขาตัดไม้ยูคาออก
อืม
บามันสิมีจะอุ้มก็ย่อมเฮ็ดผึ่งจังออกหลาย
อืม
อืม ที่เฮ็ดผึ่งออกโกนยูคามันบ่มีเลย
ดีแหละเฮ็ดแนวนี้
เขา อืมเขาตัดไม้ยูคาออก
อืม
บามันสิมีจะอุ้มก็ย่อมเฮ็ดผึ่งจังออกหลาย
อืม
อืม ที่เฮ็ดผึ่งออกโกนยูคามันบ่มีเลย
ดีแหละเฮ็ดแนวนี้
เขา อืมเขาตัดไม้ยูคาออก
อืม
บามันสิมีจะอุ้มก็ย่อมเฮ็ดผึ่งจังออกหลาย
อืม
อืม ที่เฮ็ดผึ่งออกโกนยูคามันบ่มีเลยมีก็มีถ้าสามีได้จ้าบ๊ายบายอาตัด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชม
เปิดมันก็ได้ต่อดีแหละเฮ็ดแนวนี้
เขา อืมเขาตัดไม้ยูคาออก
อืม
บามันสิมีจะอุ้มก็ย่อมเฮ็ดผึ่งจังออกหลาย
อืม
อืม ที่เฮ็ดผึ่งออกโกนยูคามันบ่มีเลย
บ่นี่
หลายนั่นแหละ
เออ
ที่ปีนี้เฮ็ดไข่ห้องกระสิออกเนาะตัด
อืม
เฮ็ดไข่บ่ทันออกทุกเทียเนาะออกก็จังซั่นล่ะ
ออกบ่หลาย
เออนี่ห้องกระสิไข่แน่เนาะตีเนาะ เขากล้องก็บ่ยังเราเป็นดาราหน้ากล้องน่ะ <laughs> ตัวข้าวตัวข้าว
เออตัวคอ
สวัสดีได้จ้าเด้อ
ดีฮะ
ใส่ใส่ฮอดก็เจ้าสั่งเขาให้ บ่เป็นหยังดอกเนาะตัด คือว่านี่ดอกอ่ะ ไอ้คลิปนี้ก็มีสามีได้จ้า โอ้ยอยู่กับความเหมือดพี่น้องเอ้ย <laughs> แค่นี้ก็ได้มาบ่ทันมาบ่ทันเกียรติว่าแม่ขายจังไดแม่ขายก็มาเนาะ
เปิด
ไปเก็บเห็ดไข่พ่นเนาะแต่สมัยเด็กหน่อยบ่อยู่นำเนาะ
อืม อืม
เออเออ
เที่ยวสามสี่โลเลยตัดเพียงไข่พ่นนี่ตัด
เอากลุ่มเขาหาคนหรือบ่
เออ คนเคยเอาเดี๋ยวเขาก็ไปกระสวด เห็ดไข่ดีมันบ่ทันเขานั่นติ นอนละติ
อืม
บ่ได้เด้เห็ดไข่ดินเห็นบ่ได้หน่อยเจ้านั่น จะว่าเห็ดเผิงออกบ่อยู่บ่เศร้านั่นบ่
อันมันแดดมานี่นะมันมันเอาของมันตะเว้นมัน
มันแดดมันก็สิไข่อยู่
เนาะ
เออยังสิออกมัน
อืม
แต่เฮ็ดมันมันนี่แหละ
อ๋อ
มันเอา
อืม
มันสิคือหลาย
เอ้ยปวดปวดให้เจ้าก็มาคือกันปะนะ
หาสตอจอนเอาเก็บไปใส่ในตู้แต่บ่ต้องไปขาย
โอ้โห
มันงาม
โอ้ยสมัยตะกี้ไปเนาะเฮ้ยอันเนาะ
งาม
ตาไม่รู้มันหมาเด้อพี่น้องคนน่ะ ไม่รู้มันหมา เอาใครที่พี่น้องบ่กันไปใครแม่เราบ่ฝ่าวมานำ
อืม
ไอ้จ้าไปกี่อย่างบ่ง่าย
อืม
สิมีตาใส่บ่เห็ดไข่พ่นน้ำเต็ไข่ไข่ไปเก็บเห็ดไข่พ่นเนาะแต่สมัยเด็กหน่อยบ่อยู่นำเนาะ
อืม อืม
เออเออ
เที่ยวสามสี่โลเลยตัดเพียงไข่พ่นนี่ตัด
เอากลุ่มเขาหาคนหรือบ่
เออ คนเคยเอาเดี๋ยวเขาก็ไปกระสวดทุรดทุเรอยู่กันคนบ่ทันหาที่เราบอกเพื่อนว่า
อืม
มันหน่อยตัวนี้
อืม
ว่าว่าตีทุกปีเฮ็ดออกหลายเนาะตีเนาะ ปีนี้เฮ็ดออกบ่บ่บ่อันนี้เป็นเลยเนาะ ป้ามีหูมันหมาเด้อพี่น้องคนน่ะ มีหูมันหมา เอาใครที่พี่น้องบ่กันฟังกว่า
โอ้ยขายเนาะพุ่นน่ะอือ
อืมเจ้ากัดกินในดอกมันตัว
อืม ให้คน
กว่า
โอ้ยขายเนาะพุ่นน่ะอือ
อืม เจ้ากัดกินในดอกมันตัว
อืม ให้คน
กว่า
โอ้ยขายเนาะพุ่นน่ะอือ
อืม เจ้ากัดกินในดอกมันตัว
อืม ให้คน
คนได้เราไผ่กระตากระสาไปหากินกันแล้วอะไร นี่ไม่เฮ็ดเพิง
งามเนาะนี่ก็ไข่เนาะ
อืม นี่เป็นเห็ดเพิ
เออก็งามเขาเนาะอือ
งนี่ เห็ดของตอ เห็ดไข่ดินมันบ่ทันเขาหนึ่งตี นอละตี
งาม
บ่ได้เด้เห็ดไข่ดินเห็นบ่ได้แอมเลยก็ได้มาบ่ทันมาบ่ทันเกิดมาแม่ขายจังไดแม่ขายก็มาเนาะ
มันออกโดนได้พินเนาะ
เออออกโดน
ออกหลายแต่ว่าออกโดน เห็ดสีม่วง
มันเป็นจังซี่
สีอืม
เอ้ยปวดปวดให้เจ้าก็มาคือกันพุ่นน่ะ
หาสตอจอนเอาเก็บไปใส่ในตู้แต่บ่ต้องไปขาย
โอ้โห
มันงาม
โอ้ยสมัยตะกี้ไปเนาะเฮ้ย
มันงาม
เขาถามหาอยู่ที่พ่อใหญ่ตัดว่าซั่น
สำคัญจังเลย
ยินบ่
เออเออ
สร้างบุงแล้วว่าพ่อใหญ่ตัดเราก็หมานคือกันว่าซั่น
รอ เอองามงาม
อืม
ขึ้นเด็กมันคือบ่เห็นคนมันไปกับแม่เขาบ่เห็นนั่น
ถูมาแล้ว
มันเอารถจอดไว้ใส่บ่
ถูมาแล้วเขาจังไปเสียงรถ
เออ เรียนเรียน เนาะ
เสียงรถเสียงเรียก
อืม
อันนี้มันพี่เฮ็ดไข่พ่นส่วนมากนี่ นี่เฮ็ดไข่พ่นพอป่ะ ปิ้งดอกสองดอกก็อิ่มเลยพี่น้องแต่แต่ฮอดก็เจ้าสั่งเขาให้ ก็เป็นหยังดอกเนาะตาเอ้ยปวดปวดให้เจ้าก็มาคือกันป่ะนะ
อืม หาสตอจอนเอาเก็บไปใส่ในตู้แต่บ่ต้องไปขาย
โอ้โห
มันงาม
โอ้ยสมัยตะกี้ไปเนาะเฮ้ยได้เราไผ่กระตากระสาไปหากินกันแล้วอะไร
มันงาม
นี่ไม่เฮ็ดเพิง
งามเนาะนี่ก็ไข่เนาะ
อืม นี่เป็นเห็ดเพิ
เออก็งามเขาเนาะอือ
งนี่ เห็ดของตอ หลายนั่นแหละ คือปีนี้เห็ดไข่ห้องกระสิออกเนาะตัด
อืม
เห็ดไข่ก็ท่านออกทุกเดียวเนาะออกไปจังสันล่ะ
อืม
เออนี่ห้องกระสิไข่เนี้ยเนาะตีเนาะ
ว่าไง เออมา
เขาถามหาอยู่ที่พ่อใหญ่ตัดว่าสัน
สำคัญจังเลย
ยินบ่
เออเออ
สร้างบุงแล้วว่าพ่อใหญ่ตัดเราก็หมานคือกันว่าสัน
รอ เอองามงาม
อืม นี่เห็ดสามเจ้าพี่น้อง เห็ดสามเจ้านี่นี่มันเห็ดใหญ่ต่อ พ่อใหญ่ตัดกับหมานคือกันเด้อว่าสันเนาะ นี่เห็ดสามเจ้าพี่น้อง เห็ดสามเจ้านี่นี่มันเห็ดใหญ่ต่อ พ่อใหญ่ตัดกับหมานคือกันเด้อว่าสันเนาะ นี่เห็ดสามเจ้าพี่น้อง เห็ดสามเจ้านี่นี่มันเห็ดใหญ่ต่อ พอยังตัดกับมันคือกันเด้อว่าซั่นเนาะ เออนี่ล่ะ เอามาเลยเอามาใส่กันเลยให้มัน
บานก็งาม
งามๆเออค่ะ ที่ที่พูมันหมานี่มันเออจังซั่นล่ะเออ
อืม
เขาถามหาอยู่ดิพอยังตัดว่าซั่น
สำคัญจังเลย
กินบ่
เออเออ
สร้างบุงแล้วว่าพอยังตัดต้องประมาณคือกันว่าซั่น
ว่า เอองามงาม
อืมถ้าโหลดเฉลี่ยอยู่กันคนบ่ทันหาที่เราบอกเพิ่นว่า
อืม
มันหน่อยตัวนี้
อืม
ว่าว่าตีทุกปีเฮ็ดออกหลายเนาะตีเนาะ ปีนี้เฮ็ดออกบ่บ่บ่อันนี้เป็นเลย
มัน
คนที่ตัด
บ่
เออเฮ็ดไข่ดินมันบ่มันบ่ทันเขา
เขาบ่ได้เขาพ่นมีแต่อยู่ต่ำๆอืม
ไปเก็บเฮ็ดไข่พ่นเนาะแต่สมัยเด็กหน่อยบ่อยู่นำเนาะ
เออ
เที่ยวสามสี่โลได้ตัดเฮ็ดไข่พ่นได้ตัด
เขากลุ่มเขาหาคนหรือบ่
เออ คนเคยเอาดิเขาก็ไปกระสดนี่เฮ็ดสามเจ้าพี่น้อง เฮ็ดสามเจ้านี่นี่มันเฮ็ดใหญ่ต่อ พอยังตัดกับมันคือกันเด้อว่าซั่นเนาะ เขาถามหาอยู่ดิพอยังตัดว่าซั่น
สำคัญจังเลย
กินบ่
เออเออ
สร้างบุงแล้วว่าพอยังตัดต้องประมาณคือกันว่าซั่น
ว่า เอองามงาม
อืม
ขึ้นเด็กมันคือบ่เห็นคนมันไปกับแม่เขาคือบ่เห็นนั่น
ถูมาแล้ว
มันเอารถจอดไว้ไสบ่
ถูมาแล้วเขาจังไปเสียงรถ
เออ แม่นแม่น
เสียงรถเสียงเรียกมันคือใครคนนี่มันนั่น
อืม
มันบ่ทันเขา คิดแต่ไฟดอกไต่เงี้ยวๆอยู่หั่นว่า แซมแซม
ว่าเอาช่างไปอยู่
ไปเห็นสิไปเนาะ
ปกติมันไปเที่ยง
เฮ็ดไข่ดินมันบ่ทันเขานั่นติ นอนละติ
อืม
บ่ได้เด้เฮ็ดไข่ดินเห็นบ่ได้หน่อยเจ้านั่น จะว่าเฮ็ดเผิงออกบ่อยู่บ่เศร้านั่นบ่
อันมันแดดมื้อนี้นะมันมันเอามันตะเว้นมัน
มันแดดมันก็สิไข่อยู่
เนาะ
อืม
แต่เฮ็ดมันมันนี่แหละ แต่มันเอา
อืม เนาะ ตามีหูมันหมาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มีหูมันหมา เอาเอาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งกัน
ดีแหละเฮ็ดงานเลย
เขา อืมเขาตัดไม้ยูคาออก
อืมแม่นแม่น
บานมันสิมีจะอุ้มก็ย่อมเฮ็ดผึ่งจังออกหลาย
อืม
อืม นี่เฮ็ดผึ่งออกรวมยูคามันบ่มีเลยมันใครคนนี่มันนั่น
อืม
มันบ่ทันเขา คิดแต่ไฟดอกไต่เงี้ยวๆอยู่หั่นว่า แซมแซม
ว่าเอาช่างไปอยู่
ไปเห็นสิไปเนาะ
ปกติมันไปเที่ยง
เฮ็ดไข่ดินมันบ่ทันเขานั่นติ นอนละติ
อืม
บ่ได้เด้เฮ็ดไข่ดินเห็นบ่ได้หน่อยเอ้ยปวดปวดให้เจ้าก็มาคือกันพุ่นน่ะ
อืม หาสตอจอนเอาเก็บไปใส่ในตู้แต่บ่ต้องไปขาย
โอ้โห
มันงาม
โอ้ยสมัยตะกี้ไปเนาะเฮ้ย
มันงาม
เฮ็ดไข่ดินมันบ่ทันเขานั่นติ นอนละติ
อืม
บ่ได้เด้เฮ็ดไข่ดินเห็นบ่ได้หน่อย เขาถามหาอยู่ดิพอเงตัดว่าซั่น
สำคัญจังเลย
กินบ่
เออเออ
สร้างบุงแล้วว่าพอเงตัดต้องประมาณคือกันว่าซั่น
ว่า เอองามงาม
อืมที่มีก็มีถ้าถ้ามีได้จ้าบ๊ายบายอาตัด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชม <laughs>
เปิดมันก็ได้ตาม
เขาถามหาอยู่เดี๋ยวพอเงตัดว่าสัน
สำคัญก็ได้
ยินบ่
เออเออ
สร้างบ่งแล้วว่าพอเงตัดต้องประมาณคือกันว่าสัน
ว่า เอองามงาม
อืม นี่เฮ็ดสามเจ้าพี่น้อง เฮ็ดสามเจ้านี่นี่มันเฮ็ดใหญ่ต่อ พอเงตัดกับมันคือกันเด้อว่าสันเนาะ นี่เฮ็ดสามเจ้าพี่น้อง เฮ็ดสามเจ้านี่นี่มันเฮ็ดใหญ่ต่อ พอเงตัดกับมันคือกันเด้อว่าสันเนาะ
ขึ้นเด็กมันก็บ่เห็นผมไปกับแม่ผมไม่เห็นนั่น
ถูมาแล้ว
มันรถจอดไว้ใส่บ่
ถูมาแล้วเขาจังไปเสียงรถ
เออ เรียนเรียน
เสียงรถเสียงเรียนเนาะ ตามีหูมันหมาเด้อพี่น้องใช่ไหม มีหูมันหมา เอาใครที่พี่น้องบ่กันไปใครแม่เราบ่ฝ่าวมานำ
อืม
ไอ้จ้าไปกี่อย่างบ่ง่าย
อืม
สิมีตาใส่บ่เห็ดไข่พุ่นน้ำเต็ไข่ไข่ คือว่าไหนดอกอ่ะ ไอ้กินนี่ก็มีสามีด้วยจ้า โอ้ยอยู่กับความเหมือดพี่น้องเอ้ย